Toyota Hilux Travo กระบะคันใหม่จาก Toyota ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นาน ตัวรถมีความน่าสนใจอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ ก็มีตัวดีเซล สองจุดแปด ลิตร ในรุ่นขับสองยกสูงกับขับสี่ล้อทุกรุ่น รวมถึงมี Travo E อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหาก ก็ตอบโจทย์เรื่องแรงเรื่องประหยัดอยู่นะครับ หรือว่าเรื่องช่วงล่างมีการปรับปรุงยางรองหัวเก๋งใหม่ ยางรองตัวถังใหม่ เบรกมือไฟฟ้า ดิสเบรกหลัง พวงมาลัยไฟฟ้าใส่มาให้แล้ว การขับขี่ดีขึ้นกว่า Revo ชัดเจน หน้าตาภายนอกใหม่ รวมถึงภายในก็ดูใหม่ทันสมัยขึ้น รวมถึงชื่อชั้นความเป็น Toyota ตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดเด่นของเขา ที่ทำให้ Travo ขายดีอย่างแน่นอน ซึ่ง Hilux Travo ก็จะขายดีเป็นผู้นำตลาด แต่ว่ายอดขายของเขาจะไม่ปังเท่ากับ Hilux Vigo กับ Revo เราก็มองไว้แบบนี้นะครับ ทำไมถึงมองแบบนี้ ก่อนอื่นก็ออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ต้องการจะโจมตี Toyota นะ คือรถเขาก็มีดีอยู่หลายอย่าง แล้วก็มีความน่าสนใจอยู่หลายอย่าง แต่ว่าเราก็มองว่ามีหลากหลายปัจจัยที่จะทำให้ Travo ปังสู้ Vigo กับ Revo ไม่ได้ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของพื้นฐานตัวรถ คือตัวนี้เปลี่ยนโฉมใหม่บนพื้นฐานรุ่นเดิม ก็คือหัวเก๋งเดิม แชสซีเดิม แต่ว่าปรับปรุงใหม่ ก็ตัวรถก็คือเป็นพื้นฐานเดิมมาปรับปรุงใหม่ ตรงนี้ก็แบบว่าจะมีข้อย่อยออกมาสองข้อก็คือ บางคนอาจจะมองว่าแบบนี้ก็ไม่ต่างกับ Revo ที่ใช้อยู่ แล้วจะซื้อรถใหม่ทำไม ก็บางคนอาจจะมองว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานตัวรถมากกว่านี้ ก็มองว่าประตูหัวเก๋งนี่ยังเหมือนเดิมเลย ก็อาจจะมองแบบนี้ได้อยู่นะครับ อาจจะมองว่า Revo ที่ใช้อยู่ก็ยังดี Travo ก็ต่างกับ Revo ไม่มาก ลองขายคันเดิมขาดทุนแล้วก็เพิ่มเงินอีกเยอะ อันนี้ก็อาจจะมองว่างั้นขอรอไปก่อน อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ ก็อาจจะยังไม่ซื้อ หรือว่าอีกข้อย่อยก็คือการที่ Travo แบบว่าเป็นการเอา Revo มาพัฒนาก็อย่างหน้าใหม่กับกระบะท้ายใหม่ ตรงนี้ก็แบบบางคนอาจจะมองว่างั้นเอา Revo มาแปลงหน้าแปลงท้ายเป็น Travo ก็ได้ ซึ่งก็แบบเจ้าของรถหลายคนหรือว่าร้านรับแปลงหน้า บางที่ณตอนนี้ก็มีรับทำแล้วนะครับ ก็แบบมีการเบิกอะไหล่ไปทำแล้วนะ ก็แบบว่าอะไหล่นี่เผลอๆขายได้ก่อนตัวรถทั้งคันอีกนะครับ ก็แบบเอาอะไหล่ไปแปลงหน้า แปลงท้าย ก็เอา Revo แปลงเป็น travo แม้ว่าหลายคนอาจจะรู้ว่า travo มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ เอา Revo คันเดิมมาเปลี่ยนบางอย่างเปลี่ยนมาไม่ได้ คือแบบเหมือนกับทำได้หน้าตา แต่ว่าพวกการปรับปรุงบางอย่างทำไม่ได้ก็จริง แต่ว่าหลายคนก็ไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับ ก็มองว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายใหม่ หล่อๆไปเลย หรือบางคนจาก Vigo แปลงมาก็มีเช่นกันนะ ข้อนี้ก็แบบว่าก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งว่า งั้นเอาคันเดิมแปลงยังไม่ซื้อรถใหม่ อันนี้ก็อาจจะมีผลอยู่ ถัดไปก็คือการที่ไม่มีรุ่นตัวเตี้ย หรือว่ารุ่นตัว Z Edition ก็แบบว่าอันนี้ก็อาจจะเรื่องของความพร้อมก็คืออย่างปีที่แล้วเขาเพิ่งเปิดตัว Revo Z Edition หน้าใหม่ อันนี้ก็แบบว่าหน้านี้เพิ่งขายไม่นาน อันนี้ก็แบบอาจจะมองว่ายังไม่เปลี่ยนหรือว่าเรื่องของความพร้อมด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายปัจจัยอยู่ ซึ่งการที่หลายคนเห็น travo มาแล้ว ก็แบบกลุ่มคนที่จะซื้อรถตัวเตี้ย อันนี้ก็อาจจะมองว่างั้นรอดู travo ตัวเตี้ย รอดูตัว Z Edition ก่อนว่าแบบรอตัวเตี้ยว่า travo ต้องมานะครับ อันนี้ก็แบบว่าอาจจะมีผลอยู่ก็คือรอไปก่อน หรือบางคนอาจจะมองว่างั้นไปเลือกแบรนด์คู่แข่ง เพราะมองว่า Revo ตัวเตี้ยก็ใกล้ที่จะตกรุ่นแล้ว แม้ว่าระยะหลังรถตัวเตี้ยยอดขายจะหายลงไปมาก แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าก็ยังได้รับความนิยมอยู่ ก็สำหรับคนที่แบบเอาไว้ใช้งานบรรทุก หรือว่าสายซิ่งวัยรุ่นสร้างตัว หรือว่าคนที่ไม่ชอบรถยกสูง อันนี้หลายคนก็ยังเลือกตัวเตี้ยอยู่นะครับ ก็แบบตัวเตี้ยยังไม่มา ก็อาจจะรอไปก่อน หรือว่าไปเลือกแบรนด์คู่แข่ง ข้อนี้ก็อาจจะมีผลต่อยอดขายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าซื้อ Revo ณ ตอนนี้ตัวเตี้ยก็มีข้อดีอยู่อย่าง ก็คือพวกข้อเสนอแคมเปญต่างๆ เขาก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ ถ้าจะเลือก Revo อันนี้ก็อาจจะมีบางคนที่ซื้อ Revo ตอนนี้ก็รู้ว่าอีกไม่นาน travo จะมาก็มีเช่นกัน อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ ถัดไปก็คือการที่ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร อันนี้อาจจะมีผลอยู่สำหรับคนที่เน้นเรื่องประหยัด แม้ว่าเขาจะบอกว่าเครื่อง สองจุดแปด ประหยัดกว่า สองจุดสี่ รุ่นเดิมก็ตาม แต่ต้องยอมรับว่าความเชื่อเรื่องของเครื่องใหญ่แรงแต่กินน้ำมัน เครื่องเล็กประหยัดน้ำมัน อันนี้ต้องยอมรับว่าความเชื่อเหล่านี้ก็ยังมีอยู่มากนะครับ คือแบบเรื่องความเชื่อของคน หรือว่าแบบหลายคนอาจจะมองว่าซื้อไปใช้งานทั่วไปไม่ได้ขับรถเร็ว ใช้งานในเมืองไม่ได้บรรทุกหนัก อาจจะมองว่า สองจุดแปด ใหญ่ไป หรือว่าแรงเกินความจำเป็น ข้อนี้ก็อาจจะมีผลอยู่ ก็คืออาจจะมองว่าอย่าง สองจุดสี่ ใช้งานทั่วไปเพียงพอแล้ว สองจุดแปด ใหญ่ไปแรงเกินไป มองว่าอย่าง สองจุดแปด ใหญ่เกินไป ไปมองแบรนด์คู่แข่งที่แบบมีเครื่องเล็กให้เลือก อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า อันนี้ก็อาจจะมองแบบนี้ได้อยู่ หรือภาษีประจำปีของรถสี่ประตู อันนี้เครื่อง สองจุดแปด ก็จะเสียแพงหน่อยนะครับ ข้อนี้แบบบางคนก็อาจจะซีเรียสข้อนี้ คือแม้ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าประหยัดกว่าเดิม ก็แบบว่าเขาเคลมไว้ว่าดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม ซึ่งก็พอเป็นไปได้อยู่นะครับ ว่าเครื่องใหญ่แรงแต่ว่าจะทำให้ประหยัดเขาก็ทำได้ แต่ว่าเรื่องความเชื่อของคน หรือว่าเรื่องของอย่างหลายคนก็มองเรื่องว่าเครื่องยนต์เขาใหญ่เกินไป อันนี้ก็แบบมีผลอยู่นะ ก็การที่ขาย สองจุดแปด อันนี้ก็คืออย่างเครื่อง สองจุดสี่ ส่วนหนึ่งก็คือความไม่พร้อมนะครับ ก็อาจจะมาพร้อมกับ Z Edition ตัวเตี้ยอาจจะเป็นปีหน้าก็เป็นได้นะ สำหรับเครื่องเล็ก ตรงนี้ก็แบบบางคนอาจจะรอตัวเครื่องเล็กของ travo หรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปเลือกแบรนด์คู่แข่ง คือ สองพันแปด สองจุดแปด เรื่องแรงตอบโจทย์แน่นอน สมรรถนะดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าคนที่เน้นประหยัด อันนี้อาจจะไม่ถูกใจ ข้อนี้ก็อาจจะมีผลอยู่บ้างนะ คือต้องยอมรับว่าระยะหลังตั้งแต่น้ำมันดีเซลราคาเริ่มเกิน ยี่สิบ กว่าบาท หลายคนก็ไม่ค่อยเลือกรถดีเซลเครื่องใหญ่นะ ถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงอดีต ก็แบบยุคสมัยพวก Vigo สามจุดศูนย์ Prerunner หรือว่า โฟร์ Wheel ปี ศูนย์ห้า สมัยก่อนนี่มาใหม่ๆ ขายดีมากนะครับ แล้วก็ตอนหลังนี่พอ น้ำมันดีเซลเริ่มแพง ค่ายรถก็เริ่มเอาเครื่องเล็กมาใส่ โตโยต้าก็เริ่มมี Vigo สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ตอนหลังก็เอามาใส่ Vigo ตอนนั้นก็เครื่อง สองจุดห้า ขายดีกว่า สามจุดศูนย์ ชัดเจน อันนี้ก็แบบว่าหลายคนอาจจะมองว่าเครื่องใหญ่อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถัดไปอีกข้อก็คือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจณตอนนี้ ซึ่งตลาดรถปิกอัพก็คือยอดขายรถปิกอัพรถกระบะยอดขายหดตัวทั้งตลาดนะ ข้อนี้ก็คือมีผลทั้งตลาดนะครับ ก็แบบเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้ travo อาจไม่ปังเท่า Revo กับ Vigo นะ ก็ณตอนนั้นต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเมื่อก่อนดีกว่านี้มาก แต่ณวันนี้คือทั้งสภาพเศรษฐกิจ รวมถึงไฟแนนซ์เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากยิ่งขึ้น แล้วก็ราคารถที่สูงขึ้น ตรงนี้มีผลกับยอดขายอย่างแน่นอน ก็โดยรวมก็คือปัจจัยที่ทำให้เขาจะไม่ปังเท่า Vigo Revo ก็คือเรื่องของพื้นฐานตัวรถ แล้วก็เรื่องของการที่มีแต่ตัวยกสูงไม่มีตัวเตี้ย ไม่มีเครื่องยนต์เล็ก มีแต่ สองจุดแปด แล้วก็สภาพเศรษฐกิจเรื่องของไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ คิดเห็นอย่างไรกับ travo ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ